นายโดนดับฝันเลยครับ
เอ้ยเขาบอกว่านี่พี่แข่งต่ออีกที28อ่ะพี่
โอ้ยเหี้ยไม่มีใครอยู่นะเว้ยสิ้นเดือนอ่ะ
ผมก็ว่างั้นแหละเขาบอกว่ามันเขาไปจ้างพวกนักพากย์อะไรของเขาก็ไม่รู้อ่ะ แล้วผมถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ทำไมไม่ไอเตรียมไว้ตั้งแต่ประกาศตั้งแต่ตอนแรกบอกว่าอ๋อเป็นผิดพลาดของทาง TC เองคำนี้อีกละ
ไม่ได้ดิเอ้ยมึงประกาศอย่างงี้แล้วคนที่เขาไม่อยู่ทำไงอ่ะ
นั่นแหละมันประเด็นคือมันบอกว่า2 วันแข่งทีนึงอะอีกทีวันที่สองคือวันที่สองอะน้องเรามันลาไปเที่ยวกันแบบเยอะอะบุกมาอีกทีวันที่หกมันหลายคนอะแก๊งเราอะที่ไม่อยู่อะ
ไม่ต่อให้มึงไปเล่น28ใช่ปะมึงก็ต้องเว้นวันอีกแม่งก็ไปวันที่1 ดีอะใช่ปะล่ะ
ใช่ ใช่ใช่พี่ผมก็ว่ามัน
มันจะเป็นวันที่สองเลย
ใช่ปะเป็นวันที่2เลยปะ
มันจะเป็น
ใช่วันที่สองเลยพี่ถ้าเว้นวันหนึ่งอะ
มันจะเป็น28 30 2เขาบอกว่าแข่งวันละสอง
คือไม่ผมไม่เข้าใจว่าต้องเว้นทำไมวะ
นั่นน่ะดิ
เอาจริงแข่งพรุ่งนี้เสร็จก็ยังได้อะมันเหลือแค่อะ
แปรแล้วก็เจอกับ
สามรอบอะ
สตาร์
สามคู่ตีกัน
ใช่ครับ
ชุดสีดำและสายล่างก็จะเป็น21กับ
ว่าไงนะ
อะไรนะอีกทีมหนึ่ง
21ไม่ผมไม่ทราบว่ากติกาเขาจะใช่21นากาเย่น วาเลนไทน์ซีนายอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขานัวกันเลยหรือเปล่านะสี่ทีมหรือยังไงอันนี้ต้องรอแบบว่าเขาจับ
TC เป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะไร
เขารับฟังจากหลังบ้านมา
ตั้งแต่คิดค่าปรับ20 ล้านแล้ว
เขาวางแผนกันไว้หมดแล้วแต่เขาแค่ไม่ได้แจ้งผู้เล่นที่เข้าแข่งขันนะ เขาบอกว่าเป็นความผิดตรงนั้นแต่ก็ไม่รู้ความผิดใครเหมือนกัน เขาพูดมาประมาณว่าเขาอะเซตระบบหลังบ้านไว้หมดแล้วคือจ้างนักพากย์อะไรเงี้ยมันมีเรื่องเงินข้างนอกมาเกี่ยวด้วยมันก็เลยเราเถียงสู้ยาก
ไม่มันเถียงสู้ได้เดี๋ยวเพราะเขานัดวันเดียวเว้ยอันเนี้ย
ดักแชทร่วมเพื่อนหน่อยดิเรียกเพื่อน
โทร29ไม่อยู่ถึงวันที่3
ใช่มันไม่มีคนอยู่เยอะไอ้เหี้ยทั้งนั้น
มีคนอยู่หรอกวิลลี่สิ้นเดือนอ่ะเพราะว่าเราปล่อยให้น้องพักอยู่แล้วสิ้นเดือนอ่ะ เรียกหน่อยเรียกเพื่อนรวมหน่อย
เอ้ยเดี๋ยวกูลองโทรถามพวก UMD มันเอาไง ใช่ปะ
ได้พี่ลองถามดูก็ได้
เออมันต้องมีหลายแก๊ง
ผมพรุ่งนี้ผมก็มีสอนเลย
หรอ
มีสอน
หรอพูดใหม่ดิ
เออฮัลโหลเพื่อน
มึงอยู่ไหนอยู่กระดาษปะ
อยู่ TC แบบ
เอ้ยทำไมเขาเลื่อนไปทำไมเขาไปเลื่อนแข่งยับเลยวะ
ว่ะ
ไม่สิ้นเดือนไม่มีใครอยู่นะเว้ยของพวกกูอ่ะกูบอกก่อนนะ
อยากให้แข่งให้แม่งจบๆเลยนะ
ไม่จริงๆคือหาไปเลยสายดีสายเหี้ยแล้วเพราะวันนี้คนเขามากันหมดแล้วทุกแก๊งอ่ะ ก็คือหาคู่ชิงไปเลยแล้ววันสุดท้ายวันชิงอะไรก็ว่าไปเดือนหน้าอะไรก็ว่าไปถูกปะ มันทำได้หมดนะเว้ยจริง
เออใช่
ก็คือวันนี้ทุกที่มันมาพร้อมรอหมดแล้วอ่ะก็คือแค่เปิดให้เล่น30 นาทีอะไรเงี้ย
มันไม่ได้นานเลยนะอันนี้ก็เพิ่ง3 ทุ่มด้วย
ยังไม่3 ทุ่มเลย
ต้องมาบอก บอก TC ปะล่ะ
ทำไงอะ น้องกูไม่อยู่กันเยอะด้วยไอ้เหี้ยคนคือคนอะคนของกูเขาลาวันเดียวไงเข้าใจปะเขามีหน้าที่ต้องไปทำอะ
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวเพื่อนมาบอก TC ดิจริงๆอยากแข่งให้หมดกูก็อยากให้จบเหมือนกัน
อืมทำไงอะ
เพื่อน
อะไรนะ
TC ดิผมอยากคุยกับมันอยู่นะ
ไม่เดี๋ยวรอแก๊งไม่เดี๋ยวรอแก๊งออกมันออกไปก่อนตอนนั้นตอนนี้แก๊งมันออกมาหมดยังอะเหี้ยเดี๋ยวมัน
มันนานไป
cast ด้วยกูไม่อยากไปมัน cast
ออกมาแล้วเพื่อนออกมาแล้ว
หมดยัง
ตอนนี้ออกอยู่ที่จอดรถก็หมดแล้วเพื่อน TC คนแข่งเมื่อกี้ ออกไปหมดแล้ว
ออกไปจากเบิกรถเบิกรถมายัง
ยังเหลือฟาเรนไทน์กับซีนายสตาร์น่าจะไปหมดแล้วเพื่อน
เหี้ยสตาร์กได้เฉยไอ้สัตว์มามืดจัด
เออเฮียแม่งโหดจริง โหดจัดอะ
ไม่มึง
สตาร์คชนะเหรอพี่
เออสตาร์กชนะ สามธงท้ายอะแล้วก็ไอ้นี่มึงต้องไอ้นี่เว้ยเจ๊มึงต้องไปเอาตัวแทนพวกแต่ละแก๊งมาเว้ย
โอ้โห
ได้เหรอได้ได้
เรียกเพื่อนลงหน่อยเดี๋ยวพี่เองก็ได้
ได้ได้ได้เพื่อนได้
ก็จริงนะถ้าถามถูกแก๊งแล้วเขาไม่สะดวกก็น่าจะต้องเลื่อนไง
ก็เลื่อนไปเดือนหน้าไปเลยจบอ่ะไม่อยากจะเลื่อนอะ
ไม่คือผมว่าถ้าถามอะถ้าผมว่าทุกแก๊งมันโอเคเดี๋ยวสิ้นเดือนมันก็อยากพักกันอะทุกแก๊งอะ เรื่องกฎไอ้บัฟเนี่ยเราก็คุยกันเองแล้วเราไปเสนอเขาเขาก็ค่อยเปลี่ยนให้นะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้อง2 วันทีหนึ่งวะ
คนลาเยอะด้วยของเราอะ
แม่งมาจัดสิ้นเดือน
จริงนะติดต่อถูกแก๊งที่เข้าร่วมแล้วลองไปคุยดูไหมลองคุยกันก่อนว่า สะดวกไหม
เอาไปไอ้นี่ปะล่ะเดือนหน้าปะล่ะบอกเขาเดือนหน้าปะ
อันนี้ที่
ใช่ผมว่าเดือนหน้ากลางเดือนไหม
ฟังเขามานะ เขาเว้น1 วันเพราะว่าเขาบอกว่าจะแก้ไขปัญหาบั๊กที่พบเจอในงานแข่ง บวกกับจับฉลาก
มีเหรอวะมันมีบั๊กด้วยเหรอวะ กูยังไม่เจอนะ
ไม่เขาบอก อันนี้
กูเล่นวันนี้นี่อย่างลื่นเลยนะลื่นปื๊ดเลยนะ
ว่าแบบเผื่อตรวจสอบนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้ เขาก็เลยเว้น1 วัน
เฮ้ยเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวมึงใช้ตาซ้ายนะเดี๋ยวกูไปเองคนเดียว
โอเคพี่ ตาตา เรียกเพื่อนรวมเรียกเพื่อนรวมก่อน
ไม่อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับแก๊งอื่นไงอันนี้คือหมายถึงว่าให้มันดูได้เพราะว่ามันเป็นอีเวนต์อะ ไม่อยากให้มันมาเดี๋ยวมัน cast ครับเดี๋ยวมันยกขยงกันมาเดี๋ยวมัน cast กันอีกให้มันอยู่เฉยๆกันมันก็ลาละ
ว่างหนึ่งพี่ว่างหนึ่ง
นี่ได้ไหมคำฝากเขาได้ไหม
มันกินข้าวยังไงครับตอนนี้
สปาร์คเหรอ
แต่เอาปากเขาไหมปาก
เยี่ยบ๊อบด้วยอ่ะ ไปหนุ่ม
ขอไอชูไบหน่อย
เอาเยี่ยบ๊อบด้วยอ่ะ
ได้แล้ว คุณ 21 รู้สึกยังไงครับกับ มันไม่ถึง US ครับ คุณ 21 แก๊ง 21 อยู่หรือเปล่าครับ
ว่าไงว่าไง
คือคะแนนไม่ถึงเนี่ยคุณไปตกลงสายสร้างสายรีเนี่ยคุณรู้สึกไงครับกับวันนี้มันพลาดยังไงครับ มีคำพลาดไหมมีคำพลาดบอกแบบคนที่กำลังเชียร์เราอยู่ไหม
โอ้ พลาดแล้วพลาด
พลาดยังไงครับ
ลังเลครับลังเล
ลังเลนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปลงที่สายซีสายซีก็จะไปเจออะไรนะไอทีมอะไรนะทีมทากาเย่นผมไม่รู้ว่าเขาจับใหม่ไหมมีอะไรฝากถึงเขาไหม จะเจอกันในสายล่าง
1-1ชนได้หมดครับ
โอ้ย เสียวสันหลังเลยอ่ะเสียวสันหลังเลยอ่ะคุณน็อกผมบอกเลย
ครับผมว่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราไปหาทากาเย่นแล้ว
ไกลปืน ชาวเหรอ
มันไม่ได้นานเลยครึ่งชั่วโมง
เอ้ยมึงมีความเห็นว่าไงวะพี่ก็อยากแข่งวันนี้วะมึงเอาไงวะ
เอาไงพี่อยากเล่นวันนี้
ผมคิดว่าวันนี้
เพราะคนพี่มันจะหยุดกันหมดเลยเว้ย
เอางี้เดี๋ยวกูเรียกตัวแทนแก๊งมาดีกว่า
ใช่ปะสิ้นเดือนมันเป็นทุกแก๊งอยู่แล้วอะที่มัน
ใช่มันจะสิ้นเดือนแล้วด้วย
ไม่ชัวร์เลยวะเพราะมันเขาเลื่อน25แล้วเราคิดว่า26จะจบไงเฮียกูปวดหัวเลย
เรียกซีนายมา
เนี่ยมีเบอร์อยู่กัน
ถามเลยเพื่อนถามให้หมดเลยสตาร์ทแล้ว ทาเย่นมันเล่นอยู่แล้ว ต้องถามหรอก ถามก็ได้เดี๋ยวโทรหา
แม่ซีนายอยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นไง
ไหนวะ
นู่นไง
นู่น
จอดรถอะ
เงินอะ กูแข่งเป็นเดือนแล้วนะเพื่อนถ้าไม่แข่งวันนี้จบอะรออีกทีนึงก็นู่นอะสิ้นเดือนอะ
คือคนถ้าคือคนเขายอมแบบวันที่25มาแล้วใช่ปะล่ะคนที่เขานัดแบบนัดกันไว้25ตรงๆเลยไม่เลื่อนมาแล้ว
เออ
อันนี้เขาก็ยอมแบบยอมให้เขาถอยให้เยอะแล้วนะไม่ฝั่งเราฝั่งผู้เล่นอะ
ไปเยอะ เขาพูดนะจำได้ว่าเขาจะไม่เลื่อนนะวันที่25
อันนั้นก็ไม่เป็นไรมันผ่านแล้ว
มึงถามชาโดดิเจถามชาโดยัง
แต่เนี่ยคือประกาศวันเดียวแล้วมาแข่งวันเป็นวันคือ ถ้า fix วันมาแบบเอ้ย50 15 20อะไรเงี้ยมันหยุดกันทันไง
ครับผม
เนี่ยซันต้าอยากแข่งวันนี้ให้จบไหมผมอยากเล่นวันนี้
อยากผม เป็นพรุ่งนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าวันนี้ผมว่ามันเสีย mood ไปแล้วอ่ะ
พรุ่งนี้มันไอ้นี่ดิเขาถ้าสมมติถ้าเป็นพรุ่งนี้ก็คือเขาจะให้แข่งอีกที28ไง
ไม่มีพรุ่งนี้นะมีวันเว้นวันนะ
ใช่ใช่มันไม่ได้แบบเป็นแน่ๆดิ
จบวันที่2เดือนหน้า
มันนานเลยดิ
มันจริงๆผมต้องไปเจอวาเลนไทน์ใช่ไหมแล้วก็21กับ ทากาเสร็จปุ๊บก็แค่2คู่ป่ะครับแล้วผมหรือว่า คู่ล่างกับบนต้องไปเจอกันอีก
มันต้องเจอกันอีกต้องเจอกันอีก
ไม่ซีนายเจอกับยูเอฟไง ซีนายกับยูเอฟเสร็จก็วัดคนเข้าไปรอละ1คน
ไม่ซีนายสตาร์
ไม่ซีนายสตาร์
ก็ถ้า UF ชนะสตาร์สตาร์ก็ต้องลงไปรอสายล่าง รอ21กับ
รอ21กับซีนายเล่นสายล่างครับ
ใช่แล้วก็ชิงจนกว่าจะไม่ได้ชิงใช่
ก็แพ้ก็คือห้ามแพ้อีกรอบอ่ะ
UF ได้ที่1ครับถ้าชนะแล้วก็
ฮะ
ไม่มันเป็นแบบไอ้นี่ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ครับวันนั้นเขาอธิบายว่าถ้า สายชนะคือชนะรอชิงที่1เลยครับ UF กับสตาร์ชิงที่1กัน
เมื่อวานผมถามเขาแล้วเขาเปลี่ยนเป็นแบบว่าสายรอบ2นะเปลี่ยนแบบ
อ๋อเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วโทษที
ก็นั่นแหละแบบที่ผมบอกเลยก็คือ UF ต้องไปเล่นกับสตาร์ถ้าสตาร์แพ้หรือว่า UF แพ้ต้องรอไปสายล่าง
คัดให้มันแบบไอ้นี่ไหมไปรอคู่ชิงไหมก็ยังโอเคนะถ้าไปรอคู่ชิงอ่ะ
แล้วเขายังไงวะเพื่อน
ก็คือ
เปลี่ยนแล้วครับ
คัดวันนี้ไงเพื่อนก็คือมันเหลือแค่2-3คู่เองป่ะ
ก็คือให้มันเล่นแบบว่า
เหลือแค่ซีนาย
เล่นให้มันรอคู่ชิงได้อะ
สมมติเอาไงเพื่อนสมมติว่าผมชนะสตาร์คือผมก็ต้องรอพวกนายแข่งเสร็จจนเหลือทีม
ใช่
จะเจอผม
ใช่ใช่ใช่
ก็คือมึงให้นั่งรอมันชั่วโมงหนึ่ง
ใช่
เอาไหมเอาเลยดีกว่า
ว่าอยากเล่นวันนี้อยู่แล้ว
ผมมองว่าถ้าสายบนกับสายล่างแข่งวันเนี้ยวันอีกวันสองวันมันก็จบแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ ถูก
แต่ถ้าวันนี้ได้คัดอะคัดอะพรุ่งนี้ก็จบแล้ว
แค่30 นาทีเอง
ใช่พรุ่งนี้ก็จบแล้วถ้าวันนี้ได้คัดแบบพวกอันนี้ต่อไปอีกอะ
ลองไงทีซีอย่างนี้ทีซีต้องหารือนะผมว่าควรหารือนะ
แข่งวันเว้นวันมันนานไปนะผมว่าลองเรียกมาได้ไหมเรียกมาคุยได้ไหมเดี๋ยวผมเรียกแก๊งให้ทุกแก๊งเลย
ไม่ต้องเรียกแก๊งมาหมดไอ้สัตว์ตัวแทนมานะเดี๋ยวแคส
ตัวแทน
กูขี้เกียจออกเซิร์ฟละ
เฮียแคส
เดี๋ยวเข้ามาแล้ว เดี๋ยวโหลเพื่อน มา TC หน่อยเพื่อนมา TC ขอตัวแทนนะ แหลก TC เพื่อน
นักพากย์เก็บไว้แบบไปคู่สำคัญก็คือนู่นเลยแชมป์เลย
ใช่
เพราะคิดว่าทุกแก๊งเขาน่าจะมาพร้อมกันวันนี้ไงแล้วถ้าเราไปบอกเขาทีซีบอกเขาที่หลังเนี่ยมันก็เขาจะทำไงเขาทำตัวไง
อืม ก็ถูก
ก็เขาไม่ได้ประกาศวันด้วยเด็มันก็นึกว่าแข่งวันนี้เออคุณนึกว่าแข่งวันนี้วันเดียว
ประกาศวันเดียวด้วย ประกาศให้วันที่25วันเดียวอ่ะกูจำได้เลย
หรือว่าวันนี้ก็คัด เออเพื่อนผมว่าอยาก
คัดให้มันเป็นชิงอ่ะแจ็ค
แข่งวันนี้ให้จบเลยป่ะเพื่อนคิดว่าไง แม่ง มันนานนะเว้ยมันบอกว่าแข่งหลายวันวันเป็นวันอ่ะเพื่อนอย่างเงี้ยแข่งเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งก็แข่งวันที่28
28ไป31
ได้หมดเลย
ประมาณ30 31
นานไปเพื่อนผมว่า
จบวันที่2เดือนหน้า
หรือวันเนี้ยคัดแค่สายที่ชนะก่อนก็ได้หรืออะไรเงี้ยแข่งหรือเอาแพ้มาแข่งก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยแข่ง ให้มันแบบต่อเนื่องอ่ะ
ก็อันนี้อ๋ออันนี้ว่าเลนเหรอใช่ปะ
ได้หมดอะเพื่อนเขาว่าไงกันอะคนอื่นอะ
พวกผมก็อยากให้แข่งให้จบนะเอาจริงแล้ว
ไม่รู้ TC ป่ะ TC เขาบอกว่า
ต้อง TC เลยอ่ะ
TC เขาบอกว่าให้ผมน้องกูว่าเขาบอกว่าเขาเตรียมการมาแล้ว กูรั่วเลย
แต่เขาต้องบอกเราไงเราเขาไม่ได้บอกเราไงเราก็ไม่รู้ไง ถ้าเตรียมการก็ต้องบอกเราไงทำหลัก
แล้วได้หมดอะวันเดียวจบก็ได้หรือ
เออ
ทำไมวันเดียวจบก็ต้องเลื่อนไปเดือนหน้าแบบไปนั่งแข่งชิงสายล่างเดือนหน้า
ไม่คือผมอะเข้าใจว่าอยากวันเดียวจบเพราะว่าบางคนก็ลางานมามันไม่ได้ลากันได้ง่ายๆไง
ใช่ไง ใช่ไงเพื่อน ซีคืออะไรดีหน่อย โหปั่นกูหัวเสียเลยบนหัวจริงไอ้เหี้ย
เคลียร์หน่อย ปั่นกูทุกอีเวนต์เลยปั่นกูตลอดเลยอ่ะ
โอ้โหเอาให้ตลอดเลยเพื่อน ต้องบอกทีซีอ่ะแจ็คแต่ว่าคนในแก๊งมันทุกแก๊งมันก็เห็นด้วยผมก็เห็นด้วยอยู่แล้ว
แบบไฟมันกำลังลุกอะเข้าใจปะเพื่อน
เออใช่แม่งอยากเล่นต่อเนี่ยประเด็นอะ
เออ หลังมันอ่ะ
แม่งเล่นอย่างมันอะโคตรมันอะ
โคตรมันอะ
เหี้ย
อยากเป็นอาจารย์อู้หลันเฝอนะเฮีย
ก็ถ้าทุกแก๊งโอเคก็ลองบอก TC ก็ได้
ได้เอ้ยโทรหาตาตางดิไอ้เมโล
เอาใครนะ
ตาตางมีเบอร์มั้ยไม่มีเบอร์
ไอชาโดแม่งมันไม่อยู่น่ะ
อืมคิดวันเดียวเหมือนกันนะ
เอากูโพสเอาก็ได้เอาโพสมัน
โทรอยู่ไม่รับ
มาแล้ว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 น้องมาแล้วไอชาโด ชาโด สตาร์ก็ล็อก สตาร์อยากเล่นวันนี้ให้จบไหม ไม่ได้ยินอ่ะ
สตาร์ได้ยินป่ะสตาร์
อยากเล่นวันนี้ให้จบไหม
ครับ
ชาโดอยากเล่นวันนี้ให้จบปะ
วันนี้เหรอครับพี่
ใช่ใช่ใช่
ผมว่าน้องมันน่าจะเหนื่อย
วันนี้เหรอ
ก็คือเล่นอีกรอบหนึ่งอ่ะแล้วก็เล่นให้มันแบ่งสายอ่ะไม่งั้นมันนานมากเลยเพราะว่ามันวันเว้นวันไง
เอางี้ที่จะบอกงี้ก่อนคือเราจะแข่งกันอีกทีวันที่28แล้วแข่งอีกทีก็31นู่นๆคือมันวันเว้นวัน
คือมันจบวันที่2อ่ะเอาง่ายๆถ้าแบบเดิมมันจบวันที่2ซึ่งสิ้นเดือนอ่ะ
งั้น
สิ้นเดือนคนมันก็อาจจะไม่อยู่กันไง
งั้นเอาวันนี้เลยก็ได้ครับพี่
เออ
ไม่ของเองกับของเองกับ UF มันไปเล่นที่หลังอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะมันต้อง
ครับ ได้ครับพี่
สายล่างมันต้องเล่นก่อนไง
เออเอาสายล่างเล่นก่อนอะ
สายล่าง
ถ้าแข่งเป็นพรุ่งนี้ไม่ได้เหรอครับพี่
ไม่ถึงสายล่าง
เขาไม่เอาพรุ่งนี้เขาเอาวันเว้นวันอะเด็กใช่ เขาไม่ได้บอกด้วยตอนแรก
วันนึงเราเจอวันไหนนะครับ
จบวันที่2ครับคู่ชิงอ่ะจบวันที่2อ่ะ
ก็คือวันที่2ก็คือชิงที่1อ่ะ ซึ่งมันนานละดิ แบบ หลายๆแก๊งอาจจะไม่อยู่ด้วยสิ้นเดือน แต่คนเขาไม่ว่าง
เอาเป็นวันอื่นได้ไหมครับพี่ผมว่าน้องมันน่าจะเหนื่อยกันหมดเลย
เข้าใจอันนี้เข้าใจอยู่ไม่
ใช่ครับพี่ คือ มันก็
ไม่
ก็ใส่สุดมือพี่
เองอะไม่ได้เล่นวันนี้อยู่แล้วแน่ๆ ที่ดู
ใช่ใช่แค่ ให้คนที่สายล่างเล่น
มันแค่อีก2ครั้งอ่ะอีกแค่สอง
คู่
เออสองคู่
เขาเรียกว่าอะไรให้มันจัดสายอ่ะแบบว่าให้มันจัดเข้าชิงอ่ะ
ให้มันเป็นระเบียบอะเข้าใจป่ะพอเปิดมาแล้วมันแบบคู่ที่3ที่4ที่1ที่2อะไรเงี้ย
อ๋อครับครับ
เอาไงแจ็ค ผมว่าต้องแข่งนะ
สายล่างได้นะถ้าสายบน นะเขาไปรออยู่แล้วไงเข้าใจป่ะ
ใช่ใช่
ตั้มดิเพื่อนเดี๋ยวไปบ้านล่าคุยเลยเพื่อน บอกเลย
บอกเขาแค่เอาสายล่างพอ
เอาแค่สายล่างแข่งก่อนสองคู่เองไอ้แค่ชั่วโมงเดียว
ให้ใครบอกอ่ะให้กูบอก
มาเดี๋ยวกูบอก
ไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยกันไปด้วยกันหมดเลย โอ้เพื่อน ไม่ได้สายล่างแข่ง
ทีซีไม่ยอมก็เดี๋ยวกูดูอาการกูดูเรื่องว่าไม่ยอมถ้ามันยอมไปเดินหาตั้งแต่แรกแล้ว
ทำไมวะอยากรู้เหตุผลวะ ยินด้วย
กูได้ยินนะเมื่อกี้เขาพูดอะไรกูได้ยินนะ เขาพูดทำจาเฮี้ยมากเลย
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยเอามาละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครเนี่ย
ผมแอดมินครับเค
อ๋อโอเคครับ
แอดมินครับคือผม
บอกว่าอยากแข่งกันต่อ
ใช่ครับสายล่างครับเอาแค่สายล่างแข่งวันนี้ก็ได้ครับ
เป็นไง
งั้นสมมติว่าสายบนก็คือผมกับ UF ก็คือ
ก็
แยกย้ายกันไปพักใช่ไหม
เอางี้ไหมเอางี้ไหมผมลองไปแบบตะล่อมตะล่อมหลังบ้านมาให้แหละ ให้ ทากาเย่นเจอ21วาเลนไทน์เจอซีนายเลยวันนี้เอาไหม
เอาดีครับเอาถ้าไอเทสว่าไงลูกปลา
ได้นะครับพี่ได้ครับ
แก๊งผมได้แก๊งผมได้
ซีนายว่าไงครับซีนาย
ถ้าโอเคกันเตรียมตัวเลยเดี๋ยวผมให้ TC ประกาศเรียก
ซีนายว่าไงต้องถามซีนายครับซีนายยังไงครับ
ได้ครับได้
ก็คือมีแค่
เดียว
ก็วันนี้ก็คือสรุปก็คือสองคู่ถูกไหมครับโอเคครับ
สองคู่
ไอ้สามที่สี่ก็ที่หนึ่งที่สองก็ไปเดือนหน้าถูกไหมครับ หรือว่าไง
ไม่เดือนหน้า
หรือว่า
วันที่28
ให้เว้นวันหนึ่ง
อ๋อ
ก็28ไงเพื่อนผมเจอสตาร์วันที่28ไง
ใช่ใช่ให้เว้นพรุ่งนี้วันหนึ่งแล้วก็ไปแข่งอีกที28โอเคกันหรือเปล่า ประมาณนี้
ผมโอเคครับพวกผมโอเคแต่ ล่างต้องถามแจ็คแล้วครับ
วันที่27อะใจผมอยากให้ซ้อมอีกรอบหนึ่งไงอยากให้ลองซ้อมกันเดี๋ยวว่าจะแบบมีการปรับแผนอะไรกันเงี้ย
ผมว่าอย่างนี้ไหมครับถ้าสมมติว่าเพราะสิ้นอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าสิ้นเดือนอะแก๊งหลายๆแก๊งเขาหยุดนะครับ หมายถึงว่าเขาปล่อยคนไปพักกันอะไรแล้วต้นเดือนเขาจะกลับมาใหม่
หรือว่าเป็นยังไงดี
ใจผมที่ผม น่าจะ มุมผมคนเดียวนะเดือนหน้าแล้วไปช่วง วันอาทิตย์แรกของเดือนหน้าอะไรเงี้ย น่าจะกลับมากันหมดแล้วป่ะวันอาทิตย์แรกของเดือนหน้า ช่วง
ยาวไปหนึ่งเลยเหรอ สอง
อุ้ยหนึ่งหรือสองก็
วันนี้เลยไหม
น่าจะยังไม่กลับบ้างเนี่ยกลัว
วันนี้เลยนายรอบวันนี้เลย
วันนี้อย่างน้อยให้มันได้แบบสักสายล่างก็ยังดีอ่ะ
ไม่สายล่างมันได้วันนี้อยู่แล้วแต่ว่าเขาหมายถึงว่า
เนี่ยวันนี้คือจะแข่งอีก2แมตช์คือคนแพ้2แมตช์เมื่อกี้เนี่ย
อืม
ใช่ เอางี้ก่อนไหมแล้วเดี๋ยวผมไปตกลงกันก่อนแล้วเดี๋ยวแข่งเสร็จแล้วเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
นานไหมครับนานไหมต้องอันนี้ก่อนเดี๋ยวมันคนอื่นเขาจะอะไรนี่ครับ
โอเคกันหรือเปล่า
กี่นาทีครับ ได้ทุกคนโอเคครับถามแล้วโอเคหมดเลย
ถ้าเมื่อกี้ทุกโอเคเราก็แยกย้ายได้เลยเตรียมตัวก็ได้เลยเดี๋ยวผมให้ DC ประกาศผมไป ตกลงกับ TC อีกรอบหนึ่ง
โอเคได้ครับแจ็คเพื่อนเอาเดี๋ยว
อะไรวะ
โอเคก็เท่ากับว่าวันนี้แข่งสายล่างเพื่อน
ก็มึงเจอ
พอแข่งเสร็จเดี๋ยวเขามาประกาศอีกว่าจะแข่งให้แข่งสายบนอีกทีวันไหน ก็แข่งสายล่างสองคู่
แต่อย่างเงี้ยดูไม่ได้เลยที่ไม่มีไลฟ์สดปะ
เดี๋ยวกูไปเองเดี๋ยวกูไปเอง บินเลยให้เขาอุ้มกูบินเลย
ได้เหรอ
เออ
โดนอีกไอ้เหี้ย หาทำไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเอาวันนี้เดี๋ยวหลังมึงพากกูเพื่อนวันนี้ใช่ปะเดี๋ยวไลฟ์สดพากกันนะใครอยากดูก็ เดี๋ยวพากกันเพื่อน อยู่ ได้แจ็คเพื่อนแบบนี้ แบบว่าเผื่อคนเขาอยากดูไลฟ์สด
ได้
ก็มาดูช่องไอเจสเอาเนาะ เดี๋ยวก็เอ้ยนายกขอยศแอดมินหน่อยครับ
แล้วสรุปเขาจะชิงวันไหนนะหรือว่าเขาไปปรึกษากันก่อน
หมายถึงว่า
ชิงไหนเพื่อนชิงไหนชิงที่หนึ่งสองเหรอ
เขาจะปรึกษาไหม
เขายังไม่รู้เพื่อนก็คือเดี๋ยวเขาวันนี้ให้แข่งสองคู่ก่อนก็คือสายล่าง
ผมว่า
เดี๋ยวเขาจะมาบอกอีกที
ผมว่าคำตอบน่าจะได้พรุ่งนี้ผมว่าวันนี้ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้
แข่งจบสองคู่ก็น่าจะให้คำตอบวันนี้แหละ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับพี่ว่า
โอเคโอเคโอเคครับน้องชาย
ครับผมเอาเพื่อนไป
หนูเหนื่อยเลยนะบอกให้นะ
เจอที่เบสอีกแล้วเหรอวะ
เออเจอยี่สิบเอ็ด
เบื่อแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เจอ21
โอ้สวัสดีครับวันนี้ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สายล่างนะครับการแข่งขันในรอบนี้มี21กับ21เอ้ย21ถูกแล้วครับ
แต่ว่ามัน1-1ไงมันไม่ได้3นะเว้ยมัน1-1นะเนี่ยกูบอกให้นะ
ฮัลโหลครับ
วัดเยอะเลยอะ นัวกูบอกให้
ทีมเขาไม่ยอมนะดูอาการเนี่ยอาการเขาไม่ค่อย
ไม่ยอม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  อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่
ไม่งงผมยืนเฉยไม่ได้พูดอะไร
แต่เหมือนตอนแรกก็เขาก็จะให้แข่งวันเดียวจบแล้วมั้ง แต่แบบเหมือนหลังบ้านเขาอยากให้ไอ้นี่มั้งอยากให้เหมือนที่เขาบอก
เข้าใจเขาแหละแต่บางคนมันเตรียมตัวแล้วอย่างน้อยก็คัดให้มันแบบได้ชัดเจนหน่อยว่ามีที่3ที่4เข้าไปรอแล้วอะไรเงี้ยเข้าใจปะ ก็คือมาเปิดมาอีกทีนึงก็คือชิงที่3ที่4
ชิงเลยว่าใครได้
ชิงเลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ อันนี้มันแค่ไม่ชิงอะไรเลยเนี่ยชิงแค่ที่หนึ่งที่เดียว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันรอบสายล่างนะครับวันนี้21เจอกับทากาเย่นโหคู่นี้เดือดแน่นอนครับคุณเจตตี้โหคู่นี้ดันมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมว่าคู่นี้น่าดูมากเลยครับผมอยากดูมาก
ฮัลโหลครับพี่แล้วมันมีบทลงโทษสำหรับแบบว่าแก๊งที่เล่นโยนมาครับ
มีโยนด้วยเหรอ
มันไม่น่ามี
โยนครับเมื่อกี้ผมโดนโยนอ่ะ ยืนดูอ่ะไม่เล่นเลยอ่ะ
เห็นไม่
ไม่เป็นไร
ดูไลฟ์อยู่
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเล่นได้แรงแค้นเอาครับ
มันมีไม่มันเล่นก็ปกติแหละ ดูในไลฟ์อยู่ ไม่ไปดอกหวานบุกไปเจอดอกเล็กเอ้ยลูกอะไรวะ
นอร์มอนเถอะ